เชิญครับเชิญครับ มา หลากหลาย มาของเพื่อน หลากหลายของเพื่อน สวนพันธุ์เดียวกัน
พิสิทธิ์มาทางนี้ดิสวย มาทางนี้สวย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
เดี๋ยวนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ลงตรงนู้นแล้วเนาะ
ลงแล้วครับขอบคุณมาก มากๆเป็นอันดับแรก เพราะว่าการที่เขาได้มาใช้สิทธิ์แล้วเนี่ย เขาก็จะได้ เห็นว่าอบจหรือองค์กรท้องถิ่นขนาดใหญ่อย่างนี้มีความสำคัญแล้วก็ใกล้ชิดต่อตัวเขาแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ในชุมชนหมู่บ้านในจังหวัดเราได้
พูดถึงวันนี้ทำไมเราถึงมาสมัครล่าช้า
อ๋อไม่ได้ล่าช้านะตั้งใจมา วันนี้อยู่แล้วนะครับ
แสดงว่าเรามีการถือฤกษ์ใช่ไหมครับ เรื่องของการ กำหนดวันลงสมัคร
ก็มาตามฤกษ์ครับ
บอกได้ไหมว่า
ใช้เรื่องอะไรครับท่าน
อ๋อ ชนะศึกครับ
การลงเลือกตั้งครั้งนี้เราคาดหวัง อย่างไรบ้างครับ
ผมมั่นใจว่าณวันนี้นะพี่น้องชาวอุตรดิตถ์อยากจะเห็นการ เปลี่ยนแปลงนะครับ จึงมั่นใจว่า ผู้ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยนะครับ จะได้ออกมา ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการใช้สิทธิเลือกตั้ง นะครับ
พี่หนักใจเลยไหมที่จะต้องชนกับแชมป์เก่า
ก็ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่จะ สู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแน่นอนเหมือนกับเราก็แบกภาระอยู่ มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สู้กับวัฒนธรรมการเมืองเก่าๆการเมืองเดิมๆนะครับสู้กับ อะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ก็ถึงที่สุดแล้วเนี่ยแม้จะแบกภาระมากเนี่ยผมก็ยังมั่นใจว่าพี่น้องชาวอุตรดิตถ์อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง นะจะต้องออกมา มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะ เป็นการพลิกประวัติศาสตร์การเมืองท้องถิ่นของจังหวัดอุตรดิตถ์เราก็ได้ นะครับ
คาดหวังว่าจะชนะบ้างครับถ้าพูดอย่างเงี้ย
ก็ต้องมั่นใจนะครับลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับ
คาดว่ากลุ่มอายุที่จะเลือกเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอายุอยู่ในระดับไหนถึงไหนครับ
ผมว่า ในการที่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่าคนทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยนะครับล้วนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทุกวันนี้เราจะเห็นว่า ผู้คนให้ความสนใจการเมืองกัน มากกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับ แล้วก็แน่นอนคนรุ่นใหม่เยาวชนคนหนุ่มคนสาวนะครับแต่ก่อนเหมือนกับดูว่า ไม่ได้ เข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองแต่ณวันนี้เนี่ยถือว่า แม้แต่เด็กเยาวชนคนหนุ่มคนสาวเนี่ยมาเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองกัน เต็มที่นะครับ